ลูกเจ็บ ลูกทรมาน ลูกร้องไห้ หรือลูกทุกข์เนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าทำทุกข์ได้แทนได้ เจ็บได้ ไม่สบายแทนได้เองได้เนี่ยก็ก็ก็อยากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวเลยคือลูกมีความสุข ลูกแข็งแรงเนี่ยคือพ่อแม่มีความสุขแล้ว เออแล้วก็มาสักระยะหนึ่งก็ป่วยบ่อยมาก เข้าโรงพยาบาลบ่อย คือเขานะเป็นหมดเลยนะ มือเท้าปาก อาร์ เอส วี เอออะไรแบบเป็นเป็นหมดเลยที่ที่ที่หนักๆไข้หวัดใหญ่อะไรพวกเนี้ย คือผ่านมาหมดแล้ว แล้วก็มาล่าสุดที่เอ่อสมองน้อยอักเสบอ่าใช่ที่เดินไม่ได้เลยเป็นเดือน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ให้เออมันต้องมี
ป้องกัน
ป้องกันอะไม่ให้มันไม่ให้เขาป่วยพอเขาป่วยมากซะจนแบบเขาป่วยซะจนเขาร่างกายเขาวีคมาก มันเลยทำให้ให้ให้อิมมูนมันขึ้นไปถึงสสมองอะไรอย่างเงี้ยนี่น้ำตาน้ำตาไหลร้องไห้แอบร้องไห้ตลอด แล้วก็แบบบนเบินกันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ใช่แค่ลูกเราเป็นนะ พอเราเป็นปุ๊บพอเราบอกไปเมื่อประมาณสักสองปีที่แล้ว ปีที่แล้วหรือสองปี
ปีปีปีเดียว ปีกว่า
ปีแล้วเออปีกว่าพอบอกไปเนี่ย เชื่อไหมมีคนเป็นแบบนี้เยอะมาก และเป็นโรคที่แปลกมากประหลาดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยรู้สึกว่า อย่าให้ลูกป่วย
ๆอืม
อย่าให้ลูกป่วยแล้วก็อย่าอย่าชะล่าใจลูกป่วยแล้วก็เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเช็ดตัว ถ้าป่วยติดกันเนี่ยสองวันสามวันไปหาหมอเลย ปู่กับย่าทั้งปู่ทั้งย่าเพราะว่ามียาเองเขาก็อยู่เป็นนะรักย่าย่าโทรมาก็จุ๊บย่าอะไรเงี้ยปู่จ๋าไปถึงบ้านก็ปู่จ๋ามียาปู่เป็นคนชอบดูหนังเขาปู่จ๋าอยากดูหนัง ปู่ก็จะแบบเออเปิดหนังให้ดูอะไรอย่างเงี้ยพอมีหลานเนี่ยมันก็จะมีแบบเอ่อความอบอุ่นขึ้นมาอีกแบบหนึ่งทุกคนก็จะโฟกัสไปที่เขาแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกับเขา แล้วก็ทำให้เป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็รู้สึกดีมากนะ เพราะว่าได้เห็นก้าวใหม่ของเพื่อนเราก็คือพี่เต้นันทศัยที่เขาขยับเข้ามาเริ่มทำธุรกิจ ซึ่งจริงแล้วว่าเราคุยกันนะโปรเจกต์นี้เขาคิดกันมาเป็นปีแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งมาเห็นตอนช่วงหลังๆที่แบบเออแบบพอเขาบอกว่าเอ้ยเพื่อนพร้อมแล้วอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบบอกว่าเราทำอะไรอยู่แล้วเราก็เห็นเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีมากๆที่เขาจะประสบความสำเร็จนะต่อไป
ธุรกิจเสริมตอนนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของยาเรื่องของอะไรแบบนี้มันสำคัญกับปัจจุบันนี้ยังไงบ้างคะกับการที่เสิร์ฟถึงที่เลย
ก็คือผมว่าปัจจุบันน่ะมันก็แน่นอนแหละว่าเอ่อเรื่องอะไรที่มันแบบทันสมัยคนชอบอยู่แล้ว อะไรที่มันแปลกใหม่อะไรที่มันแบบสะดวกสบายอะไรเงี้ยมันมันมันแน่นอนคนชอบอยู่แล้ว กับอย่างที่สองก็คือว่ามันมีเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเป็น การรักษาแบบ ป้องกันใช่ไหมกับการรักษาแบบรักษา ตอนนี้ การรักษาแบบป้องกันเนี่ยเขาเรียกว่าสุขภาพแบบป้องกันเนี่ยก็มาเหมือนกันมาแรงเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้น ก็จะมีอาหารเสริมอยู่ในตู้ด้วยใช่ไหมครับรวมถึงว่ามีโรคอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาการเข้าถึงยาที่อย่างที่บอกว่าข้อมูลตอนนี้การที่จะเข้าถึงร้านยาเนี่ยมัน ถ้าคนอยู่ในเมืองเขาจะไม่ได้รู้สึกมากเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดคนอยู่ที่เอ่อ ที่ที่มันห่างจากตัว ตัวที่จะหาซื้อร้านยาง่ายหรือคนที่อยู่บนหอเนี่ยถ้าเขาลงมาฟุบแล้วเขาสามารถปวดท้องแล้วเขาสามารถกินยาได้เลยมีตู้อัตโนมัติเหมือนกู้กดน้ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่มันก็ดีมากๆ
เห็นว่าวันนี้ห้าเครื่องเลยใช่ไหมคะ
ห้าเครื่องลูกสาวจะเอาห้าเครื่องก็เลยบอกลูกไปแล้วว่าถ้าเอาห้าเครื่องเราต้องนอนในตู้นะลูก ต้องลูกเอาบ้านไปจำนองก่อนแล้วเรานอนในตู้กัน
เหมือนว่าลูกสาวบอกว่าเครื่องละหนึ่งบาทด้วย
อืมใช่
ต่อราคาต่อราคา
ใช่เขาเขาตื่นเต้นมากแล้วเขาแบบว่ารู้สึกว่าโอ้โหมันมันมันดูแบบน่ารักเครื่องมันดูแบบดีมากก็เลยแบบกระซิบบอกพ่อตั้งแต่แรกแล้วพ่อเราซื้อกลับบ้านได้ไหมอืม
ถ้ายังไงอาจจะได้เห็นกัน
ใช่ถนัดช็อปอยู่แล้วเขาอะอืม
feel กด feel จิ้มอะเนาะเด็กอะ
อืม คุณย่าก็คือมีหลานมีหลานอยู่คนเดียวของบ้านเพราะนั้นเขาก็แล้วเขาก็อยากมีจริงๆ เขาอยากมีลูกสาวด้วยแล้วเออแล้วก็ก็อยากมีหลานสาวมากตอนนี้ก็ก็ได้มาเป็นแบบเออหลานที่เป็นหลานสาวเขาก็แบบ
ชื่นใจ
ชื่นใจอ่ะอืม
กับเขาเรียกว่าการติดการติดหลานนี้เขาอันดับหนึ่งเลยไหมคะตอนนี้
ก็เขากับปู่กับย่าทั้งปู่ทั้งย่าเพราะว่ามียาเองเขาก็อยู่เป็นนะ รักย่าย่าโทรมาก็จุ๊บย่าอะไรเงี้ย ปู่จ๋าไปถึงบ้านก็ปู่จ๋ามียาปู่เป็นคนชอบดูหนังเขาปู่จ๋าอยากดูหนังปู่ก็จะแบบเปิดเปิดหนังให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นมาเลย
ป๊อปคอร์นพ่อก็จะทำป๊อปคอร์นให้อะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วแล้วย่าเขาจะรู้สึกว่าเวลามียาอยู่บ้านมีสีสันไม่เงียบเวลาเรากลับบ้านเพราะปกติพี่วันศุกร์วันเสาร์พี่จะไปนอนบ้านกับแม่อืม
กับการที่มีหลานสาวคนนี้ค่ะครอบครัวเรามันกลมเกลียวหรือว่าเป็นจุดเชื่อมสัมพันธ์ยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ใช่ก็คิดคิดว่าอย่างนั้นเลยนะ พอมีหลานเนี่ยมันก็จะมีแบบ เอ่อความอบอุ่นขึ้นมาอีกแบบหนึ่งทุกคนก็จะโฟกัสไปที่เขาแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกับเขาแล้วก็ทำให้เป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยอืม
ในวินาทีที่น้องก่อนหน้านี้ค่ะน้องป่วยเองแบบตอนแรกๆตรวจมาแล้วไม่ทราบอาการที่แท้จริงก็ทำเอาคุณอาดวงดาวก็เครียดอยู่เหมือนกัน
อืม อืม ใช่เพราะจริงๆถ้าเกิดใครรู้มาก็คือหนึ่งเลยมียาเกิดมาเนี่ยน้ำหนักน้อยด้วยครรภ์เป็นพิษ เออแล้วก็มาสักระยะหนึ่งก็ป่วยบ่อยมากเข้าโรงพยาบาลบ่อยคือเขานะเป็นหมดเลยนะมือเท้าปาก อาร์ เอส วี เอออะไรแบบเป็นเป็นหมดเลยที่ที่ที่หนักๆไข้หวัดใหญ่อะไรพวกเนี้ย คือผ่านมาหมดแล้ว แล้วก็มาล่าสุดที่เอ่อสมองน้อยอักเสบอ่า ใช่ที่เดินไม่ได้เลยเป็นเดือนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ให้ เออ มันต้องมี
ก็คือป้องกันอะ
ป้องกันน่ะไม่ให้มันไม่ให้เขาป่วยพอเขาป่วยมากซะจนแบบเขาป่วยซะจนเขาร่างกายเขาวีคมาก
อืม อืม
มันเลยทำให้
อืม
ให้ให้ immune มันขึ้นไปถึงสสมองอะไรอย่างเงี้ย
ณ โมเมนต์นั้นคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
คือเราเลี้ยงเขามานานใช่เปล่า แล้วเราก็จะรู้อาการลูกอะไรเงี้ย แต่มันก็เราก็คิดว่ามันไม่น่าพลาดอะ คือเราน่าจะรู้อันนี้มีไข้อะมีไข้แล้วเดี๋ยวตัวร้อนทำอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่มันมันเกินกว่าที่เราจะ handle ได้อะ เพราะว่าจะว่าไม่หาหมอก็คือไม่ใช่ หาหมอแบบทุกครั้งไข้ขึ้นนิดหน่อยก็คือหาหมอก่อนอันดับแรก
อืม เพราะเรารู้ เรารู้
รู้รู้รู้แต่เราก็จะบอกหมอว่าเอ๊ะยังยังไม่ต้องนอนเนอะเพราะเราก็ไม่อยากให้เขาเจาะเลือดอะไรอย่างเงี้ยกลับมาบ้านเช็ดตัวทานยาตามอาการก็ไม่ดีขึ้นก็ไปใหม่อย่างเงี้ยจนครั้งเนี้ยด้วยความที่เราเราเราหมอก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เชื้อมันก็เลยลามขึ้นไปจนจนมันก็คือเป็นสมองน้อยอักเสบเลยตอนนั้น
อืม
ณ โมเมนต์นั้นที่เราไม่รู้ คาดว่าน่าจะทรมานมากใช่ไหมคะ สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่
ใช
นี่น้ำตาน้ำตาไหลร้องไห้แอบร้องไห้ตลอด
่
แล้วก็แบบบ่นเบินกันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม เห็นว่าคุณยา อ่า คุณย่าเองก็บนว่าจะไม่ ไม่กินเนื้อสัตว์
ใช่ แล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้ว เราต้องหาอาหารเสริม ไม่อยากให้ลูกของคนอื่นต้องมาเป็นแบบลูกของเราอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ให้ลุกกันมาคุยกันว่า เอ้ย มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันสามารถช่วยตรงนี้ได้ เพราะเด็กรุ่นใหม่อ่ะ ป่วยง่าย
ซึ่งต้นเหตุของมันก็คือมาจากแค่เชื้อโรคเล็ก
อ๋อ
อืม
ๆไวรัสหรือแบคทีเรียก็แล้วแต่ที่เขาไปเจอตามอาจจะว่าก็คือโรงเรียน
อืม อืม
ถูกไหม
อ๋อ
สถานที่ท่องเที่ยวตามแบบข้างนอกบ้านอะคือออกนอกบ้านคือคือคือมีแน่ๆอะ
อืม
แม้กระทั่งในบ้านเอง
ค่ะ
มันก็อันตรายอยู่ดีอย่างเงี้ย
อืม
การรักษาเขาใช้วิธีไหนการรักษาคะ
อืม
คือ คือต้อง ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า ร่างกายวีคมากจนทำให้เกิดเป็น immune immune ก็คือเป็น
ภูมิภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันของตัวเราเองเนี่ยแหละ ก็ไป ไปมันก็คือเหมือนคออักเสบ คอแดง แต่ว่าทีนี้มันไปแดงตรงก้านสมอง เอ้ยไม่ใช่ก้านสมองเป็นตรงสมองน้อย เพราะนั้นก็คือต้องกินยาแก้อักเสบ อ่า ก็คือต้องให้สเตียรอยด์ทำให้การบวมของสมองมันยุบลงไป แล้วไม่ใช่แค่ลูกเราเป็นนะ พอเราเป็นปุ๊บ พอเราบอกไปเมื่อประมาณสักสองปีที่แล้ว ปีที่แล้วหรือสองปี
ปีปีปีเดียวปีกว่า
ปีแล้วเออ ปีกว่า พอบอกไปเนี่ย เชื่อไหมมีคนเป็นแบบนี้เยอะมาก และเป็นโรคที่แปลกมากประหลาดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยรู้สึกว่าอย่าให้ลูกป่วย
ๆอืม
อย่าให้ลูกป่วย แล้วก็อย่า อย่าชะล่าใจลูกป่วยแล้วก็เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเช็ดตัว
อืม
ถ้าป่วยติดกันเนี่ยสองวันสามวันไปหาหมอเลย
อืม
อืม
ที่บอกว่าเราจะต้องใช้ตัวช่วยอะค่ะ ที่เสริมภูมิคุ้มกันของน้องเอง เราใช้วิธีไหนคะ
ก็จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราก็คือกินพวก elderberry นะครับ beta glucan แล้วก็พวกโปรไบโอติกพวกอะไรพวกนี้เรากิน zinc อืม
ซิงค์อะไรพวกเนี้ยที่มันเกี่ยวกับการเสริมภูมิให้เด็ก
อืม
ต้องเป็นแบบกินง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งซึ่งส่วนมากที่ที่เราเคยให้เขากินเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำเป็นขวดเราก็จะหายี่ห้อไหนประเทศอะไร
เยอะมาก กิน
อะไรอย่างเงี้ยคือสั่งมาตลอดโอเคโอเคค่ะ
อืม แล้วมันมันมันเหมือนกับว่า พอพอมันจะน่ากลัวมากเวลากินแล้วสงสารเขาว่าเพราะมันจะมาเป็นหลอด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 นึกออกป่ะเราใส่สลิงหลอด แล้วก็ใส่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 มารวมกันบางทีแบบ กินตอนกลางคืนน่ะใช่ไหมอย่าง
ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ไออย่างมียาเนี้ย
อ่ะ
มียาเนี้ยแทบไม่ป่วยเลยนะ ถึงป่วยก็ สองสามวัน หาย ซึ่งมันแปลกมากเพราะมียาป่วยเนี่ย ถ้าใครตามมียามาจะรู้ว่าป่วยทีนอนต้องนอนโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเลย หนักตลอด
กับความเป็นพ่อเป็นแม่เองค่ะ ที่ค้นหาสิ่งที่ทำให้ลูกของเรามีอาการที่ดีขึ้น
อืม
มันมันฟูใจยังไงบ้าง
คนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะสิ่งสำคัญที่สุดอะก็คือลูก ถ้าอะไรที่ ลูกเจ็บ ลูกทรมาน ลูกร้องไห้ หรือลูกทุกข์เนี่ย คนเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าทำทุกข์ได้แทนได้ เจ็บได้ ไม่สบายแทนได้เองได้เนี่ยก็ ก็ก็อยากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวเลยคือลูกมีความสุข ลูกแข็งแรงเนี่ยคือพ่อแม่มีความสุขแล้ว
แล้วเราก็เครียดด้วยไงคือเรากลัวเขาตัวเล็ก
อืม
เพราะว่าเขาตัวเล็กมาตั้งแต่คลอด
อืม
เราก็กลัวเขาจะเป็นเด็กตัวเล็กในห้องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแบบตัวจิ๋วอะไรอะไรก็จิ๋วบอบบางอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยอ่าเราก็หาหมอพัฒนาการโภชนาการหาหมดจนเนี่ยพอทำเสร็จให้กินตอนนี้คือแบบ
อืม อืม
ตอนนี้
ตัวใหญ่เป็นหัวหน้า
อ้าวเหรอมีหัวหน้า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว
เออยืนยืนยืนกับเพื่อนในกลุ่มก็คือยืนคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อืม
ก็แปลว่าการใช้ชีวิตของน้องก็สนุกสนานขึ้น
ใช่ ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ